พี่ยุ้ยนี่เลยล่าสุดเนาะทริปที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับทริปนี้
อือหือ ทริปญี่ปุ่นต้องบอกว่าหลังแต่งก็ไปทั้งอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นมา2ประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะก็
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยวด้วยแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ
อืมอันนี้เป็นทริปอะไรพี่ยุ้ยฮันนีมูนหรืออะไรไงครับ
เป็นทริปจริงๆแล้วก็ฮันนีมูนไปอังกฤษ
อืม
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทริปญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทริปทำงานกับ Wild Fairy ของยุ้ยเองยุ้ยพาครอบครัว Wild Fairy ไปเที่ยว
อืมแต่มีเหมือนแบบไปแอบขอพรไหว้พระอะไรอย่างงี้ด้วยเออ
แอบขอพรไหว้พระก็ขอเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
อืม
ทุกอย่างเลยไม่ได้เจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษ
เออ เออเรื่องลงเรื่องลูกพี่ยุ้ยอะไรมีขอไหมครับ
เรื่องลูกยังไม่ได้ขอตอนนี้ก็ตั้งใจว่าอาจจะขอเวลาอีกสักปีนึงแต่ว่าถ้ายังไงก็ต้องมีให้ได้
อืม อืม เออ เออ
แผนฝากไข่น่าจะเดือนนี้ จะทำเรื่องไปฝากไข่ละค่ะ
อืมก็
จริงๆอะร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วแต่ว่าก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วเดี๋ยวก็คงจะไปปรึกษาคุณหมอด้วยอีกทีนึง
อืมยังไม่ได้
ยังเลยค่ะก็นัดไว้เดือนนี้แหละค่ะว่าจะได้ไปละ
เออ
ตื่นเต้นพอถึงเวลาจริงๆก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันอันดับแรกเลยตื่นเต้นว่าจะมีได้ไหมจะมีไข่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แอบคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากได้เพราะว่าตั้งใจว่าอยากจะท้องทีเดียวเราได้น้อง2คนเลยอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญว่าจะได้มีสักกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อันนี้ทางพี่ธันว่าไงบ้างพี่
ก็จริงๆก็วางแผนกันไว้ทั้งคู่เพราะว่าถ้ายุ้ยไปทันก็ต้องไปด้วยก็จะไปพบคุณหมอให้ดูแลทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แอบกังวลแหละแต่หลายๆคนที่มีประสบการณ์มาก่อนก็จะพูดว่าให้แบบให้สบายใจเพราะว่าถ้ายิ่งกังวลยิ่งเครียดเนี่ยจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถามเยอะเลยเยอะทั้งดูทั้งถามทั้งคุยทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้ามีพี่ยุ้ยคือมีสามารถมีได้เลยหมายถึงว่าถ้ามีน้องเลยความแข็งแรงสมบูรณ์อะไรของ
จริงๆร่างกายสมบูรณ์ใจนี่พร้อมเต็มที่แล้วแต่ว่าด้วยเรื่องงานอาจจะยังมีไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าติดถ่ายละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องหรือร่างกาย อืม อันนี้จาก แฝดไปเลยพี่ยุ้ย
ถ้าทำคิดว่าจะทำแฝด
อืม
แต่ว่าจะยังไงก็เดี๋ยวลองลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
อืม เลี้ยงเออ
ไม่ต้องซ้อมเลยเพราะว่าที่บ้านหลานเยอะมากแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วคนช่วยเลี้ยงก็เยอะเพราะที่บ้านยุ้ยจะครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วคนช่วยเลี้ยงเยอะอะแล้วก็จริงๆแล้วแม่ก็อยากมีด้วยนะแต่ว่าก็อยากอย่างที่บอกว่าไม่อยากคาดหวังอะไรเยอะเพราะถ้าคาดหวังก็ จะไม่ค่อยสมหวังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติ
อืม อืมนั่นแหละไหมงานหน่อยพี่ยุ้ยตอนนี้เป็นไงบ้างครับงานผู้จงผู้จัดพี่ยุ้ย
ตอนนี้ก็ดีค่ะยุ้ยก็ถ่ายทำละครเองด้วยส่วนงานละครที่เป็นผู้จัดของช่อง 7ก็ยื่นเรื่องเสนอบทอยู่
อืม จ้ะ อืมมีชื่ออะไรออกมาหรือยังพี่ยุ้ยอยู่ในขั้นเคาะ
ชื่อเดี๋ยวขอ อุบไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้รอผู้ใหญ่สรุปก่อน
อืม อื แนวมันจะเปลี่ยนแตกต่างอะไรไปจากเดิมไหมครับ
แนวเปลี่ยนค่ะเพราะว่าก็อย่างเรื่องแรกจะเป็นแนวบู๊เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวดราม่าเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนเวลาที่เราเล่นละครเนี่ยก็เล่นนางเอกบ้างร้ายบ้างบู๊บ้างอะไรเงี้ยก็อยากจะเปลี่ยนให้ได้ทุกๆรูปแบบ
อืม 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 อืมอันนี้คือไม่ได้พักว่าจะแบบเออทั้งเล่นละครเองด้วยเดี๋ยวจะ plan ผู้จัดอีกอะไรเงี้ยพี่ยุ้ย
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่พักเลยยังเล่นละครด้วยแล้วก็ยังทำงานเป็นผู้จัดด้วย
อืม
ค่ะ
อะไรไหม อ่ะ โอเค
ทำได้ <laughs> ซุบซิบอะไรกันทำได้นะ
โอเคนะ